I came here to get some dopamine. Make it go on, no gasoline.
ขั้นตอนการรักษาวีเนียร์ขั้นแรก พบทันตแพทย์เพื่อวางแผนการรักษา ประกอบด้วยการตรวจในช่องปาก การถ่ายภาพ การเอ็กซเรย์ และจะวิเคราะห์รอยยิ้มของคนไข้ ขั้นตอนที่ สอง พบทันตแพทย์เพื่อกรอฟันสำหรับใส่ชิ้นงานวีเนียร์ เมื่อกรอฟันเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีการพิมพ์ปาก เพื่อสร้างแบบจำลองสำหรับนำไปสร้างงานวีเนียร์ในแบบให้อีกรอบหนึ่ง ขั้นตอนที่ สาม พบทันตแพทย์เพื่อใส่ชิ้นงานวีเนียร์ หลังจากยึดชิ้นงานเรียบร้อยแล้ว ทันตแพทย์จะแต่งเช็คการสบฟัน ให้กลับไปเหมือนการสบฟันดั้งเดิมของคนไข้ ขั้นตอนที่ สี่ หลังจากคนไข้ได้ใช้งานแล้ว ทันตแพทย์จะนัด recheck งาน และมีการปรับแต่งวีเนียร์ตามความต้องการของคนไข้ค่ะ